สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะไปซื้อทุเรียนกันนะคะชื่อว่าร้านทุเรียนสามแฝดนะคะอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะของจังหวัดขอนแก่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านทุเรียนที่เขา จัดส่งเป็นแบบสำเร็จหรือเป็นลูกก็มีขายนะคะอันนี้เป็นกล่องนะคะเป็นกล่องคละไซส์นะคะก็คือกล่องราคาสองร้อยบาทนะคะแล้วก็จะมีทุเรียนเกรด เอ ด้วยนะคะแล้วก็จะมีทุเรียนเป็นข้าวเหนียวทุเรียนอบกรอบนะคะแล้วก็มีทุเรียนอบกรอบขายนะคะอันนี้เราจะมาดูกันอันนี้จะเป็นทุเรียนเกรด เอ นะคะที่เขาจัดในราคากิโลละอ่าเก้าเก้าเก้านะคะหรือว่าขีดละหนึ่งร้อยบาทแต่ตอนนี้เขากำลังจัดโปรอยู่นะคะก็คือโปรวันนี้นะคะก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะถ้าเราไปเช็คอินเพจหรืออ่าแชร์โพสต์นะคะเขาก็จะลดราคาให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเกรดพรีเมียมนะคะที่จะอยู่อีกตู้หนึ่งแต่แล้วแต่เจ้าของร้านเขาจะจัดให้นะคะวันนี้เราก็จัดมาสองโลกว่านะคะก็ ก็เราอยากจะได้เป็นแบบรสชาติกรอบนะคะแต่วันนี้ก็ได้เป็นสุกพอดีนะคะอันนี้จะเป็นที่อยู่ในตู้ แช่เย็นก็มีนะคะแล้วก็จะมีอ่าวันนี้เราจัดมาทั้งหมดสองโลกว่านะคะเขาก็มีเป็นแบบ อ่าน้ำปั่นด้วยนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ลองค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดนะคะที่เราได้ออกมาข้างนอกนะคะเพื่อจะไปหาอะไรอร่อยๆทานนะคะแต่ที่ขาดไม่ได้ตอนนี้คืออันนี้คือทุเรียนนะคะวันนี้เราเลยไปลองร้านทุเรียนมาแล้วนะคะก็คือร้าน สามแฝดทุเรียนนะคะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะคะของจังหวัดขอนแก่นนะคะอันนี้นะคะ เขาตอนนี้เขากำลังจัดโปรนะคะโปรละสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะถ้าใครสนใจนะคะเป็นแบบแกะแล้วนะคะก็สามารถไปจับจองได้นะคะเมื่อกี้นี้ไปคนเยอะมากนะคะแล้วเราก็จัดมาเลยเบาๆนี่ค่ะเดี๋ยวเราลองทานดูนะคะ นี่นะคะที่เราซื้อมานะคะเนื้อของเขาก็เยอะนะคะเม็ดเล็กเม็ดไม่ใหญ่มากนะคะแต่วันนี้ได้มาแบบ อันนี้น่าจะสุกเลยนะคะไม่ใช่เป็นหามกรอบซะแล้วนะคะสำหรับ ภูนี้ค่ะ เนี่ยค่ะพอผ่าออกมาแล้วนะคะเนื้อเขาก็เยอะนะคะเนื้อหนา นี่ค่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันนะคะ อร่อยนะคะหวาน อืม ว่าจะกินนิดเดียว อืม อร่อย อร่อยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านสามแฝดนะคะ ทุเรียนสามแฝด ตอนนี้เขากำลังจัดโปรนะคะ รีบไปตำเลยนะคะ